ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่ามีแต้มอยู่ด้านบนนะครับ เขาเรียกว่าเป็น Platoon Battle
ครับผม
ก็คือยกกองร้อยตีกัน
อ่ะอย่างที่บอกเนี่ย31
นะฮะ
29นี่คือหมายถึงว่าใครยิงตายก็
ใช่
น็อกแล้วก็ตายออกจากเกมก็แต้มลดลงไปเลยใครหมดก่อนเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามชนะ
ถูกต้องใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ
อ่ะอย่างเงี้ยตอนนี้ทีมไทยของเรานะฮะอยู่สีน้ำเงินนะพี่อาร์ตเป็นรองอยู่คือเหลือ 29ชีวิตเอ้ย
เป็นรองอยู่ครับ ใช่ฮะ
นี่ฮะแฟดเก็บซาเปาไปเขาเหลือ30คนแล้ว
ถูกต้องฮะมีน็อกนะครับมีดึงขึ้นมาได้มีการแก้ตัวกันนะครับ
ถูกต้องครับแล้วตอนนี้คานขอชีวิตกันอยู่ฮะทางเวียดนามครับบ้านหลังนี้ฮะแล้วมิโนรุฮะจังหวะนี้เป็นน็อกจาก CL1 มิโนรุโดนเทรดน็อกจากเลวิดไปมิโนรุบอกชุบด้วยชุบด้วยฮะตรงนี้
โอ้ไม่มีใครมาชุบได้ครับมิจะรู้โดนเก็บออกจากเกมโดยเลวิสครับ
เฮ้ย โอ้เรียบร้อยครับพี่อาร์ตแล้วสวิตตอนนี้ฮะ1 ปะทะ 3ครับไม่โกงครับป๊อประเบิดมาสั้นๆแต่มันเลยไปแล้วเรียบร้อยโดนกันไปคนละ30แล้วนูริน
อุ้ย
headshot ซูบังน็อกไปอีซี่เลิฟโดนระเบิดสวิตน็อกไปเหมือนกัน
โอ้โหหลังกำแพงตัวนี้นี่มีมาเป็นแผงตัวนี้นูรินครับเอาคาเอาปืนสไนใหม่นะ
อุ้ย ใช่ครับ
ไปน็อกทางด้านของเอ็มตี้ได้ครับ
ต้องบอกฮะโมซินนาแกนนะใครเคยดูบ้างฮะ sniper โบราณเมื่อก่อนเม็ดโอ้โหวง
โอ้โหวงอย่างนี้นะฮะ
เฮ้ยวงกินไทยฮะท่านผู้ชม
เฮ้ยไทยเราอยู่นะครับผม
ถูกต้องแล้วแบบนี้แล้วนีโอติก้าครับโมโลตอฟครับหรือไฟครับไปน็อก2คนครับแล้วไฟซ้ำไปเป็น double kill ของนีโอติก้าทำให้ไทยเราตอนนี้เหลือ28คนส่วนเวียดนามเหลือ27เท่านั้นนูรินยัง hot ต่อเนื่องระเบิดน็อกนิกกี้ไปนูรินบอกในไทยผมอาจจะกลัวรุ่นพี่แต่ถ้าระดับชาติเจอกันได้ผมไม่รู้จัก
เอาละครับนี่ฮะนิวี่ครับ นี่ฮะเราจะแบ่งออกเป็นเนี่ย squad หนึ่งนะครับผมจะมีทั้งหมดใน8คนด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็คือเอา2ทีมมารวมกันเป็น1 squad นั่นเองนะครับ และจะมีทั้งหมด4 squad ต่อสี
ถูกต้อง
นะครับสีแดงจะมี4 squad สีน้ำเงินจะมี4 squad นะครับ
อันนี้นี่คือทีมเดียวกัน
ใช่ครับ
อย่างที่เราจับอยู่เนี่ยนะครับผม
ถูกต้อง
แต่ว่าอย่างที่บอกครับเรามีคะแนนให้แค่2ทีมเท่านั้นคือทีมน้ำเงินกับทีมแดงซึ่งไทยแลนด์อยู่น้ำเงินนะครับเนโอติก้าครับได้ยินเสียงแล้วครับว่ารอบบ้านมีคนครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง ซึ่งถ้าแมตช์นี้นะครับไม่ว่าชาติใดจะได้แชมป์ไปสมมติถ้าเกิดเป็นไทยเนี่ยก็จะได้เขาเรียก Nation Score ไปเนี่ยอีกหนึ่งเลย
ตอนนี้นำอยู่ 4-1 ถ้าเกมนี้ไทยได้
ถูกต้อง
nation score นำ 5-1 โอ้โหรางวัลเกียรติยศอยู่แค่เอื้อม
ใช่ครับผม ถูกต้องนะฮะ โชว์แมตช์จะไม่นับ score ranking หรือ score kill ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ถูกต้องส่วน score ranking นะครับของทางกดซูเปอร์เนี่ยก็จะไปนับในเรื่องของรอบที่2เป็นต้นไป
ครับ ถูกต้อง
แล้วตรงนี้จะเป็นเงินรางวัลไง
ใช่ครับ
นะเอาละครับแล้วจังหวะนี้เจ้าแมนครับเจ้าแมนมาใกล้ๆกับแนมซีนี่ฮะเรียบร้อยสอยแนมซีฮะแล้วเก็บแนมซีไปตอนนี้ไทยเราเหลือ28เวียดนามเหลือ 25ยูนิคอร์นจังหวะนี้เป็นน็อกสวิตนูรินโดนน็อกเหมือนกัน
เรียบ ครับ
MBK เก็บนูรินออกจากเกมไปโซโรซี่ครับโดนนิโอติก้าน็อกไปนิโอติก้า double knock ยูนิคอร์นครับ
ใช่ครับ โอ้โหแล้วดูฮานิวี่ จังหวะนี้ฝังตัวอยู่ในบ้านครับแล้วเป็นไทยแลนด์ของเราเนี่ยครับเก็บไปน็อกหลายๆคนเลยครับท่านผู้ชมครับอ้าวแล้วขึ้นมาไม่ดูครับแม่นิวี่สอยล่วงไปครับตรงนี้เอ็มตี้
เอาดิเฮ้ย
แล้วเขาเติมขึ้นมาโอ้โหจังหวะ reload ครับ
โอ้โห โหลดอยู่ฮะจังหวะนี้เลวิตนะฮะไปเก็บนิวิออกจากเกมไปแล้วเอ็ดดี้ครับจังหวะนี้ไปเก็บทางดียนได้เหมือนกันดียานโดนเก็บไปแล้วแลกกันมาตรงนี้ยังไงเลส
ครับ
reload แล้วโดนค้ำมาสวิตก็ไปน็อกได้เหมือนกันครับซีวังมาบรูโดนน็อกไป
ใช่ครับ เอาละครับเอสครูเซียครับตัดมาที่นี่ครับโอ้โหแล้วเป็นเกมโฮมฮะอีซี่เลิฟครับไปเก็บสวิตช์ออกจากเกมไปเช่นเดียวกันกับยูนิคอร์นนะครับ
ใช่ครับโอสวิตนี่อยู่ท่ามกลางวงล้อแล้วนีโอติ้ก้าอยู่ท่ามกลางวงล้อของเวียดนามนะท่านผู้ชมฮะมีเจมอยู่ไกลๆตอนนี้แล้วนีโอติก้าโดนเก็บจากเกมไปแล้วเลสโดนไปติดๆจากเจ็ตแล้วตอนนี้เหลือ22คนเท่ากันฮะ
โอ เรียบร้อยครับ ใช่ครับ นี่ฮะดูเอสครูเซียพยายามวนรถดูด้านนอกนะครับโอ้โหแล้วเวียดนามนี่เขาเน้นเขาเข้ากันเป็น4ทีละ4ทีละ4เลยเมื่อกี้
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
คือ ต้องบอกครับท่านผู้ชมครับการเล่นแบบนี้เนี่ยต่างประเทศก็มีหยิบมาเล่นแล้วนะตอนรู้สึกจะเป็นทีมสหรัฐอเมริกากับทีมบราซิลเจอกันพี่อาร์ตเนาะ
ครับ ถูกต้อง ใช่ใช่ครับผม
นะครับแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะท่านผู้ชม
มีลักษณะอันนั้นเป็นอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้นะครับผม
อย่างที่บอกเมื่อวานนี้เราดูแบบ32 vs 32 แบบยึดพื้นที่วันนี้เราให้ดูแบบ32
ใช่ครับ
vs 32 แบบนี้เลย นะฮะแบบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ
มีโหมดการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
เอาง่ายๆวงเนี่ยเหมือนกันมีวง
ใช่ใช่ใช่
และเป็นแมปใหญ่
เป็นแบบใหญ่
นะครับทุกคนต้องเคลื่อนตัวเพียงแต่มันกึ่งๆเล่นแบบทีม deathmatch อะพี่อาร์ต
ใช่ครับใช่ครับ ตายแล้วตายเลยด้วยนะครับ
โอ้นี่เวียดนามเหมือนเขาเริ่ม regroup กันว่ะ
เหมือนเขาคุยกันมานะฮะโอ้ยไปด้วยกันนะ
nation score เพื่อนเราตามเยอะเขาบอก
ถูกต้อง ตายอยู่ 1-4 อะแม่
ต้องเอา
เวียดนามวันนี้ต้องเอาหน่อย
จริง
หลายๆคนที่เป็นท่านผู้ชมวันนี้ก็บอกกันว่าอย่าเพิ่งประมาทเวียดนามนะครับแม่
เรียบร้อยพีเคก็เลยน็อกวงไปแล้วฮะท่านผู้ชมตรงนี้
ครับผม
โอ้โห แล้วเมื่อวานนี้ใครที่พลาดการรับชมนะไปดูย้อนหลังผมอยากให้ดูเกมที่3คาราคินจำได้ไหมครับเวียดนามอิมมอร์ทัลไทกอน
<laughs> ครับ เป็นไงฮะ ไทยคนหรือไทยคน
8 headshot มั้ง ตายแล้วยิงกันแบบอย่างนี้
คือยิงแบบผัดกันโชว์ฮะพอเกมที่4ก็เป็นนูรินของไทยเราเหมือนกันนะฮะที่โชว์เข้มไปเหมือนกันนะครับ
ฮะ
เนี่ยโทนี่ครับไปน็อกเอ็ดดี้ได้อ้าวแล้วเอ็ดดี้ตายวงไปเลยครับ
ใช่ครับเหมือนโดนซ้ำไปนะครับแล้วตอนนี้ไทยเราเสียเปรียบผู้เล่นนะครับเหลือ 21 คนเท่านั้นครับ
ใช่ครับ
DMG ครับภาพจับอยู่ตรงนี้ครับ ยังไงดีฮะ DMG โอ้โหทีมเขานี่ธนวัฒน์มีคนโอ้อันนี้เป็น Thailand Delta ผสมกับทาง Thailand Cat เอ้ย ไปฮะพี่อาร์ตรถไฟจะไปโคราชตดดังบ้านไปราชบุรีนะฮะตรงนี้
<laughs> นี่ฮะคือกิมมิคใหม่
ครับผม
ใน Vikendi นะครับ โอ้แล้วมากันเป็นแก๊งเลยฮะ โอ้โห
แม่ บอกเลยว่าโจรชัดๆนะฮะ
นี่ครับรถไฟครับไปเรื่อยๆของเขาแล้วเขาจะไปแวะเมืองต่างๆคือใน map เขาจะมีเขาเรียกสัญลักษณ์รถไฟนะ
ใช่ใช่
เวลารถไฟเวลาดูใน
นี่
map
คนขับนี่เป็นท่านม่อนนะฮะท่านม่อนโยชิครับผม
<laughs> นำทัพมานะครับ
นะฮะ
คืออยู่บนรถไฟเนี่ยทั้งยิงคนอื่นได้และคนอื่นก็ยิงเราได้เหมือนกันนะ
ใช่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 
ดูเขาเวียดนามครับเดินทางตัวรถมา
นี่ถ้ารถไปขับคู่แบบขนาดกับรถไฟหนังบู๊ชัดๆแต่ผมบอกครับผม
โอ้โห เรือฟ้าฮะท่านผู้ชม โอ้โห
แล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ดีเกมก็นิ่งเพราะว่ามันถูกกำหนดโดยวง
ครับ ถูกต้อง
แล้วเวียดนามในตอนนี้เข้าวงกันมาเนี่ยกระจุกขอโทษนะฮะเป็นกองแมลงวันทั้งนี้
ครับผมนะฮะ
ดูฮะ แม่เข้ามา 20% ของวงนี้กองกันแบบผมบอกเลยว่า
เอามีน็อกวงด้วยฮะแม่คาวังมาบลูนะ
เป็นน้องผู้หญิงนะฮะน้องฮิปโปแบล็ก
ฮิปโปแบ็กนะครับ
ครับผมน็อกวงไปแล้วนี่ฮะไทยของเรานี่อยู่กลางวงนะ
นี่ฮะ เราเนี่ยเน้นเล่น position หรือพื้นที่นะ
Nation Score ฮะ
ครับผม
แม่ผมบอกเลยรางวัลเกียรติยศมันสำคัญนะท่านผู้ชม
อ้าวนี่แก๊งรถไฟนี่เรายังไม่เข้ามาเลยนะฮะ
ครับ
แก๊งรถไฟแล้วจุ่มวงนะท่านผู้ชม
มันเป็นหัวจักรโบราณนิดนึง
โบราณ
มันเคลื่อนตัวช้า
สมัย30 ปีที่แล้ว
นะครับ ตายวงฮาเลยนะนี้ตายทั้งคันเลยทั้งลำเลย
ครับผม โอ้โห เอาเลยครับนี่คือคนแน็กซี่นะครับแก๊งนี้
ครับ
Thailand Cannon บางส่วนเลยครับที่เข้ามารวมตัวกันตรงนี้ครับ43 คนนะครับแบ่งออกเป็นไทยตอนนี้เหลือ21 คนครับ
ใช่ครับ
เวียดนามเหลือ22 คน สู้กันเพื่อ Nation Score ครับท่านผู้ชมครับ
Nation Score อย่างที่บอกนะครับว่าไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลแต่เกี่ยวกับรางวัลเกียรติยศที่ทาง PUBG Corp จะจัดให้กับประเทศนั้นๆที่ได้แชมป์ที่มากกว่าหรือการกินไก่นั่นเองครับ
ครับผม ใช่ครับ
ส่วนการนับคะแนนครับเราจะนับจากคาราคินดูโอทั้ง2รอบรอบ2รอบที่3รอบที่4เป็น Vikendi Squad
ใช่ครับ
และ Erangel Squad ครับของแต่ละวันแบบนี้3วันนะฮะ
ถูกต้องเลย
ถ้าพูดจริงๆเนี่ยเราโดดกันแค่12รอบโดดเพื่อแย่งชิงเงินรางวัล
ใช่ครับ
ส่วน3รอบโดดที่เป็น32 vs 32คือไปนับ Nation Score
ถูกต้องเลยครับ แต่ว่า Nation Score ของเราเนี่ยนะครับเรานับจากทุกเกมด้วยเช่นกันนะครับ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าใครที่เป็นชาติไหนที่ได้แชมป์ในเกมนั้นๆนะครับผมก็จะได้ Nation Score ไปด้วย
ตอนนี้เฮ้ยมาแล้วนะฮะ
เฮ้ยมาแล้วครับ
รถย่อมไวกว่าฮะท่านผู้ชมอ้าว แล้วซีวามามูรูรถความตายไปแล้วออกเกมไปแล้วนี่ เฮ้ยโยชิมิรีฮะโดดลงบอกเฮ้ยเพื่อนรถน่าจะไวกว่าว่ะชั่วโมงนี้นะฮะ
โดดลงมาแบบ
เจอรถพอดี
ไม่ ยอมเจ็บอะนะครับ
ยอมเจ็บยอมเจ็บ
เอาละครับอย่างน้อยพวกเขาผ่านลอดจากเขาเรียกว่าวงฟ้ามาแล้วนะครับแล้วเจเจริโอไปโอ้ไปตกเข่าตาเองครับเมื่อกี้เหมือนอาจจะตกรถหรือเปล่า
เละเทะฮะตรงนี้
เจเจริโอสะดุดโอ้โห
โอ้วงฮะเป็นไงฮะสีน้ำเงินนะฮะผมบอกเลยว่าเต็มพื้นที่ถ้าคุณจะเข้ามาเนี่ยแต่ว่าเวียดนามนี่มาขอโทษนะ
นี่ก็มาแบบรถไฟเหมือนกัน
พระเจ้าช่วย2499นะฮะอันธพาลของเมืองห้องนี้ ยกพวกตีกัน
โอ้โห
กอดบอสเซนครับ
โอ้แล้วเขาเดินเท้ามาเลยนะ
นี่ คุณคิดดูดิบอสเซนนี่สมเป็นสเกลอะสโคปไปเฮ้ย21ตัวเพื่อน
ครับ
<laughs> อยู่วงบน
ปกติจะมีเฮ้ย2เฮ้ย4อันนี้20กว่าตัวนะฮะ
20ตัวทิศ300ตรงนี้
นับไม่ถ้วนนะฮะโอ้โหมา
ครับผม
หลอบเดลิงฮะท่านผู้ชม
ไปแล้วสนุกไปอีกแบบฮะอย่างที่บอกนี่คือโชว์แมทนะท่านผู้ชม
คือตอนนี้ที่ว่ายังไม่เห็นใครฆ่ากันหรือว่าใครยิงกันนะครับเพราะว่ามันมีการรวมตัวกันนะครับ แล้วดูเวียดนามโดนเราเปิดฉากใส่เหมือนกันครับแม่ ทีมไทยเราครับ รวมตัวกันเป็นแผงและยิงไล่ไปครับไล่พื้นที่ไป ไฮซากิบอกรอก่อนนะฮะเดี๋ยววนเข้าไปชิดๆก่อน
โอ้ยแล้วนี่เขาขับอ้อมว่ะพี่อาร์ตขับอ้อมวงฮะดูฮะเขาขับเรียบวงแล้วเข้ามาโดนยิงรับจากโนด้าโนด้าแจ้งเพื่อนให้บ้านนี้มีฮะจอดมา4จอดมา4
โอ้โนดรานี่เป็นเขาเรียกว่า ป้อมประภาคารนะดูความเคลื่อนไหวจากด้านนอกนะครับแล้วโนดราแกแหลมออกมาคนเดียวด้วยครับ
ครับ
โอ้โหแล้วมีแค่คูณ4ฮะคอสู้ไปได้ไปโดนไทยคนเอาแล้วครับเจอ ตัวหลักตัวแสบด้วยแล้วโดนสวนมา2นัดนะต้องจอดก่อนเลยฮะโนดรา
ถูกต้องครับอ้าวแล้วไตรปิโอครับจอนี้โดนน้อยโดยฮอนโบย่าครับไทยแลนด์แฮมเมอร์เรายังคมอยู่แล้วเดินกันมา
เฮ้ย
regroup นะอันนี้แก๊งไหนเนี่ยเป็นตีน้อยนะครับโอ้ด้านหน้าไม้ตรงนี้ตีน้อย
อันนี้
แล้วมีเบลมอสเนี่ย
<laughs> อันนี้แกงนอกวงฮะ
แก๊งน้องวงแก๊งน้องวง
กำลังจะเข้าวงเลยครับผม
รู้สึกจะเป็นไทยแลนด์เยเกอร์นะของโยชิมินบุรีครับแล้วโนด้าครับคอมินิกล้องคูณ4ครับฟอลโล่ใส่รถด้านล่างไป
เอาละครับโนดราครับ
เฮ้ย เหมือนเห็นโนด้าเหมือนเห็น
ดูครับบอดบาร์ครับ
เฮ้ย21คนเท่ากันนี่เอาจริงจังเลยเฮ้ย
จริงจังเลยฮะคือหายทีละหนึ่งทีละหนึ่งฮะ โอ้แล้วในบ้านหลังนี้มีน็อกมาครับแม่บอดบาร์ครับ นี่ฮะ sniper ปืนใหม่นะครับที่เราเห็นกันเนี่ยฮะมันจะหน้าตาโบราณโบราณอย่างนี้ครับ
โมซินนาแกนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบ
แล้วโอ้ยระบอเซนครับไปน็อก โซซ็อกซอนนะฮะแม่
โซซอกซอนนะฮะ
เฮ้ยแล้ววงบีบมากินน้ำ 50% ด้านล่างฮะไทยของเรายังพยายามโอบล้อมด้านขวาและที่ตีน็อกวงไปแล้วยิงรับมาเต็มฮะเจเยอร์แมคเคนซี่โนด้าแล้วยิงมาฮอนโบย่ากดมาอยู่ที่โนด้า
โอ้โห อุ้ย
headshot น็อกไตรพีโอน็อกไปครับอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้ภาพที่ไม่ได้จับแล้วโนด้ากดรถอยู่กดรถอยู่โนด้าบอกไม่เข้าไม่เข้า red dot แล้วโอ้รถความเจ็ตรถระเบิดตายไปอีก2ไทยแลนด์ตอนนี้เรานำนะฮะ 21-19
โอ้โห เอาละครับ นำอยู่3 kill นะครับท่านผู้ชมครับ เจเยอร์ครับเปลี่ยนมุมมากับคูณ3 M4 ของเขา
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นมือเปล่าวิ่งฮะทีนี้ใครชิงพื้นที่ในวงได้ก่อนครับได้เปรียบครับแบบนี้
ถูกต้องเอ้
โอ้ยเวียดนามเขาแบบ
ย
โนดราครับได้ kill ไตรพีโอไปที่ไหลตายไปครับ
ใช่ครับ เฮ้ยแล้วแกโหม่งเข้ามาแกรู้ว่าบ้านนี้เพื่อนแกอยู่แกขับรถอ้อมวงมาเลียบน้ำเฮ้ยแกจริงจังนะเวียดนามวันนี้ผมบอกก่อนเลยครับดูครับ
เหมือนเน้นขึ้นเยอะครับ เพียงแค่โชว์แมตช์เท่านั้นเองครับวันนี้เฮ้ยแล้วธนวัฒน์มาไงมอไซค์3เฮ้ย
จริงครับ เฮ้ยธนวัฒน์บอกเฮ้ยเพื่อนมันอยู่ไม่ได้จริงๆต้องชาร์จเฮ้ยธนวัฒน์เพื่อนแล้วจัสโอเวนเมื่อกี้ที่เป็น
โอ้โหเมื่อกี้ใช่ครับ
double kill อ้าวแล้ว แกวิ่งมาคนเดียวแบบนี้เลยเหรอธนวัฒน์
ธนวัฒน์เพื่อน
เพื่อน
แลมโบ้
ธนวัฒน์ คุณคิดว่าคุณเป็นขุนพันธ์หรือเปล่าไอ headshot IQ 500ไปแล้วโนด้าไปน็อกยูนิคอร์นธนวัฒน์ระเบิดดักระเบิดดักระเบิดดักโอ้โหเฮ้ยมากันกี่คนมากัน5คนนะฮะแล้วโนด้าเก็บยูนิคอร์นออกจากเกมไปธนวัฒน์เรียกโคเนซี่กับ
ยังไงล่ะ
DMG มาเติมขอโทษที่สงครามยอดมนุษย์แล้วเจมก็ขับรถ drift ลงมาช่วยด้วย
โอ้โหดูครับธนวัฒน์กับคอเรซี่ประสานงานเข้ามาแต่ยังไม่น็อกนะครับตรงนี้
ธนวัฒน์โมโลตอฟเก็บ
ได้คิวแล้วครับ
IQ 515 kill ไปแล้วเจเยอร์กดมาน็อกโซโลซี่ธนวัฒน์น็อกโซซ็อกซอนไปฮะตรงนี้และอีซี่เลิฟไปน็อกธนวัฒน์เทมาโคเนซี่บอกแป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งฮะจ่าบีรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมช่วยให้โคเนซี่จอดรถเป็นบังเกอร์ให้กับธนวัฒน์
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยแล้วขับรถมาเติมเอ็กคูลูเซียเอ็กคูลูเซียบอกเดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้แล้วตีน้อยชนโซซอนตายไปเอ็กคูลูเซียน็อกไปได้อีกหนึ่งแล้วขับปาดมาอย่างกระดังบูแล้วลงรถมาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเขา
NBK บอกขอโทษผิดไปแล้ว
โอ้โหไอ้คูเซียมาแบบเคมายครับท่านผู้ชม ห้ามเมื่อกี้
<laughs> ขอโทษทีผิดไปแล้ว unstoppable ฮะ
ครับผม
ไทยแลนด์ของเราขยโยกเข้าใส่เวียดนามริมน้ำชายหาดตรงนี้แม่นึกว่าบางแสน
โอ้ แป๊บเดียวเหลือ7 คิวครับ
เป็นไงฮะ
ไทยเรายังเหลือเท่าเดิมนะทุกที
เอ้า ขอโทษทีฮะ
ครับผม
เวียดนามไม่มีหนังอลองไม่มีตัวอย่างไม่มี reference ผมบอกเลยเนี่ยหนังเราเนี่ย
เออ <laughs> ครับผม
บุกป่าเผากระท่อมกันบ่อยนะครับ
ถูกต้องฮะไปที่รู้จักกันดี
ใช่ฮะ
นะครับนี่
ตายแล้ว
ขับผ่าวงดงกระสุนเมื่อกี้นี้นะครับผม
<laughs> แล้วบอลเซนนะน้องเจเจเลียวไปแล้วเลวิสไปน็อกกอดแมวได้
เหลือ5ชีวิตเลยครับสำหรับเวียดนามนะครับแล้วดูฮะซ้ำมาจากยูอันนี้ฮะ G36 ครับ
ครับ
โอ้ดูฮะเจเยอร์กับบอสเซนนี่ยิงกันเพลินๆแล้วเลวิสครับไปเก็บก๊อตแมวออกจากเกมไปแหม เหลือ20-3ครับ
ถูกต้องครับโอ้โหผมบอกเลยว่า
โอ้โห ไม่น่า
nation score เรากำลังจะขึ้นนำ 5-1เอาดี
ถูกต้องครับ แม่กำลังจะเป็นสัญญาณที่ดีของเราอีกแล้วครับ
จริงครับแต่เลวิตครับซ้ำตีน้อยไปครับแล้วโคเนซี่ขับรถเข้ามาโหม่งบ้านนี้เอาตีลังกาลงมาแล้วจัสโมเมนต์ไปน็อกเลวิตจัสโมเมนต์กดเลวิตออกจากเกมไปเขาเหลือแค่2คนแล้วบ้านนี้จะโดนล้อม DMG แม็กโซนัทโคเนซี่กำระเบิดน็อกไป <laughs> แม่แล้วแม็กโซนัทครับน็อกเจนไปได้เหมือนกันแล้วเอา trade ไปเรียบร้อยครับเจนนอนโดนเกมจากเกมไปเขาเหลือคนเดียวแล้วเป็นผู้หญิงฮะน้องดิตี้
เอ้ยโอ้เอาแล้วครับผม
โทษทีนะฮะท่านผู้ชมฮะชายไทย18คนกับหญิง1สาวคือน้องนิวี่
น้องดิติบอกว่าไม่ยอมไม่ยิงฮะลงน้ำตายเลยดีกว่า
โทษทีฮะตอนนี้ผู้ชายลองไม่หมดแล้วฮะ
<laughs> โอ้ดูครับ
มีเพลงไหมฮะอยากได้เพลงช็อตนี้เลยเกิน
ไปแล้วฮะดิติบอกไม่ให้ยิง
นี่ผม ไป ดิติฮะแม่คิดว่าอยู่มาลดีฟฮะ
ครับผมว่ายน้ำลงไปฮะในทะเลแดนกว้าง น่าจะไม่รอดแล้วดิติ
อันนี้คุณ เป็นนักพากย์คุณต้องพากย์สนุกนะ
ครับ
ช็อตนี้คุณพากย์ให้สนุก
อันนี้ติดดำน้ำไปว่ายน้ำไปเอามีเอาแม่ฟรีสไตล์ไปฟรีสไตล์ไปผีเสื้อมาผีเสื้อมา
แล้วแมคคาซี่มาแมคคาซี่มาแมคคาซี่มองหาอยู่แมคคาซี่ยังหาไม่เจอ
เอ้ยทำไมแกซี่รู้ได้ไงอยู่น้ำอ่ะ
นั่นดิฮะเอาแมคคาซี่เรื่องผู้หญิงเขาถนัดอยู่แล้วนะครับผม
อ๋อแม่เดี๋ยวจำโอ้โดดน้ำตามไปฮะแม่แกซี่เรียบร้อย
และเรียบร้อยครับเวียดนามครับโดนตัดออกจากเกมไปหมดเลยแล้ว victory เกิดขึ้นฮะกินไก่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเราครับในการโชว์แมตช์32
อุ้ย
vs 32 นะครับ
คุณดิติเนี่ยนะฮะ
<laughs> เอาแล้วครับผม
แม่หน้าตาแบบว่าน่ารักมากๆนะครับผมได้เห็นในรูปมา
ไปถึงตรงนั้นนะท่านผู้ชม
<laughs> อันดับหนึ่งนะ
เป็นยังไงพี่อาร์ต
เจเยอร์ครับกับทางด้านของ
โอ้โห
Just Moment ได้ยิงกันไปคนละ3
นี่เหมือนคัดมาแล้วเป็น top 10 นะครับที่ยิงเยอะที่สุดของประเทศไทยและประเทศเวียดนามนะครับที่เราดูกันเวียดนามเป็นเลวิสนะ 4 kill ส่วนไทยเป็นทางเจเยอร์เท่ากับ
ถูกต้องครับ นี่ฮะ เป็นเลวิส
Just Moment นะ
ก็กลายเป็นว่า top kill ในการไปอยู่กับเลวิสนะยิงเยอะที่สุดในแมตช์โชว์แมตช์นี้นะครับที่เรียกว่า
ถูกต้องครับ
Platoon Battle ครับ
ถูกต้องครับ